สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับระบบขับถ่ายและรักษาความสมดุลของน้ำ ระบบขับถ่ายและรักษาสมดุลของปลาเนี่ยนะคะ มีความสำคัญยิ่งต่อการดำรงชีวิต เมื่อมีการกินอาหารก็มีระบบการย่อย เมื่อย่อยแล้วก็ส่งต่อไปเลี้ยงส่วนที่สึกหรอของร่างกาย หลังจากที่ใช้ประโยชน์แล้วก็ย่อมมีของเสียที่ต้องกำจัดออกจากระบบ ของเสียหลักคือสารประกอบไนโตรเจน แร่ธาตุ และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อวัยวะที่ทำหน้าที่เป็นหลักคือไต แต่เนื่องจากปลาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำตลอดชีวิต จึงมีลักษณะพิเศษกว่าสัตว์บก กล่าวคือ นอกเหนือจากไตแล้วยังมีอวัยวะอื่นๆที่ช่วยในการทำงานอีกเช่น ผิวหนัง ลำไส้ เหงือก และเยื่อบุภายในปากค่ะ ระบบขับถ่ายมีหน้าที่รักษาความเข้มข้นของไอออนแต่ละตัวเช่น โซเดียมไอออน โพแทสเซียมไอออน คลอไรด์ไอออน แคลเซียมไอออน ไฮโดรเจนไอออน เป็นต้น รักษาน้ำที่บรรจุในร่างกายให้มีปริมาณที่เหมาะสม รักษา osmotic concentration ขับผลิตผลของขบวนการเมตาบอลิซึม เช่น ยูเรีย กรดยูริก และอื่นๆ ขับสารแปลกปลอม ไตของปลามีต้นกำเนิดจากเนื้อเยื่อชั้นกลาง มีลักษณะเป็นคู่ยาวเรียงตัวอยู่เหนือช่องว่างภายในลำตัว ทางด้านล่างของกระดูกสันหลัง และมีเส้นเลือดดอร์ซัลเอออร์ตาที่อยู่นอกเยื่อบุช่องท้องมาหล่อเลี้ยง โดยผ่านทางเส้นเลือดรีนัล อาร์เทอรี ไตมีลักษณะสีน้ำตาลแดง เมื่อแตกออกมีลักษณะหยุ่น และมีเลือดซึมอยู่ ไตแต่ละข้างเปิดออกสู่ภายนอกโดยท่อ โดยท่อนี้อาจจะเชื่อมกันในตอนปลายกลายเป็นท่อเดี่ยว หรืออาจขยายเป็นกระเปาะเช่น ในช่องขับถ่ายรวม ยูโรจีนิทัลไซนัส ของปลากระดูกอ่อน และเปิดออกสู่ช่องขับถ่ายรวม โคลเอกา และกระเพาะปัสสาวะ ยูรินารีแบลดเดอร์ ของปลากระดูกแข็ง วิวัฒนาการของไต ไตมีวิวัฒนาการที่เริ่มต้นมาจากไตปลา แบ่งออกได้ 4 กลุ่ม 1. ไตปลาโบราณ เป็นไตปลาที่มีเมโซเนฟริกดักต์นำของเสียออกสู่ภายนอก โดยที่ส่วนของไตใช้ท่อ ร่วมกันระหว่างไตและอวัยวะสืบพันธุ์ โดยที่ท่อนำน้ำเชื้อจากอัณฑะของปลา ก็พบได้ในกระดูกปลากระดูกอ่อนนะคะ 2 คือไตปลาวิวัฒนาการปานกลาง ท่อนำน้ำเชื้อแยกออกมาเปิดบริเวณส่วนปลาย ของท่อ เมโซเนฟริกดัก ไตของปลาชั้นสูง ท่อนำน้ำเชื้อหรือท่อนำไข่แยกออกเป็นอิสระและเปิดออกสู่ภายนอก แยกออกจากกัน พบในปลากระดูกแข็งทั่วไป ไตของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีวิวัฒนาการที่สูงขึ้น มาโดยไตชุด เมตาเนฟริกเจริญขึ้นมาแทนที่ไต เมโซเนฟริก ที่เสื่อมไป ส่วนประกอบของไต ลักษณะของไตเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อสีแดงเข้ม ทอดขนานยาวไปตามแนวกระดูกสันหลัง ซึ่งอยู่ด้านบนช่องตัวมี1คู่ ไตเนี่ยค่ะประกอบด้วย2ส่วน 1 หน่วยไต หน่วยไตนี่ก็จะประกอบไปด้วย โกลเมอรูลัส มีลักษณะเป็นกระจุก ของขดเส้นเลือดฝอยขนาดเล็ก ที่นำเลือดเข้าสู่ไตทางเส้นเลือดจิ๋วนำเข้า Afferent Arteriole และนำเลือดออกจากไตทางเส้นเลือด Efferent Arteriole ทำหน้าที่กรองเลือดขั้นแรก ซึ่ง รวมกันอยู่อย่างหนาแน่นอยู่ที่จุดเริ่มต้นของหน่วยไต ซึ่งไตประกอบด้วยหน่วยเล็กๆหลายหน่วย แต่ละหน่วยเรียกว่าเนฟรอน 1.2 นี่คือ โบแมนแคปซูล เป็นเซลล์ของไต เป็นชั้นบางๆอยู่ล้อมรอบโกลเมอรูลัส ทั้งส่วนโกลเมอรูลัส และ โบแมนแคปซูล รวมกันทำหน้าที่กรองละเอียดเอาของเสียออกจากเลือดที่ผ่านเข้ามา ท่อไต คิดนีย์ ทูบูล เป็นส่วนที่นำของเสียที่ผ่านออกมาจากเม็ดไตไปรวมกับท่ออื่นตรงท่อรวม ซึ่งส่งต่อของเสียที่กรองได้ไปเก็บที่กระเพาะปัสสาวะ จากนั้นเมื่อเก็บได้พอเหมาะ ก็จะถูกขับออกนอกร่างกาย ลักษณะภายนอกของไต ไตของปลามีลักษณะที่แตกต่างออกไปตามวิวัฒนาการ แบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือ 1. ไตส่วนหน้า เป็นไตที่อยู่ในตำแหน่งด้านหน้าของส่วนลำตัว หรือบริเวณตอนต้นของกระดูกสันหลังส่วนลำตัว เริ่มพัฒนาตั้งแต่ในระยะปลาวัยอ่อน และใช้งานในช่วงแรก หลังจากนั้นค่อยลดความสำคัญลง 2. ไตส่วนลำตัว เป็นไตที่พัฒนาต่อมาจากไตชุดแรก อยู่ติดกับกระดูกสันหลังในบริเวณแนวกลางตัว พบได้ในปลากระดูกแข็งทั่วไป เป็นไตส่วนหลักที่ทำงานในปลาที่โตเต็มวัย 3. ไตส่วนหาง เป็นไตตอนท้ายสุด อยู่ร่วมติดกับไตส่วนลำตัว ไม่พบในปลาทุกชนิด แต่พบในปลาไหลยุโรป หรือปลาที่มีลำตัวยาว และกลุ่มปลาตะเพียนค่ะ การรักษาสภาพสมดุลของน้ำ Osmoregulation การขับถ่ายของเสียในปลาและสัตว์น้ำโดยทางเหงือกและปาก จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเกลือและปริมาณน้ำในร่างกายของสัตว์และสภาพแวดล้อม เนื่องจากทั้งเหงือกและเยื่อบุต่างๆ เป็นส่วนที่ทั้งน้ำและเกลือแร่สามารถซึมผ่านไปมาได้ ในปลาทะเลความเค็มจากน้ำทะเลที่อยู่ภายนอกร่างกายปลา จะมีความเข้มข้นมากกว่าในตัวปลา ความดันออสโมติก แรงดันออสโมติก เป็นแรงดันที่สารละลายจากที่มีความเข้มข้นของสารละลายที่สูงกว่า ซึ่งถูกกั้นด้วยเยื่อเลือกผ่านบาง ในภาชนะที่มีตัวทำละลายเป็นน้ำบริสุทธิ์ โดยที่คุณสมบัติของเยื่อเลือกผ่าน คือจะยอมให้เฉพาะอนุภาคของตัวทำลายผ่านไปได้เท่านั้น โดยไม่ยอมให้โมเลกุลหรือไอออนที่มีขนาดใหญ่กว่าขนาดของรูพรุนผ่านไปได้ จะเห็นได้ว่าภายในของเยื่อเลือกผ่านซึ่งมีความเข้มข้นของสารละลายสูงกว่าภายนอก ตัวทำละลายซึ่งเป็นน้ำบริสุทธิ์จะไหลผ่านเยื่อบางเข้าไปข้างใน ทำให้สารละลายเจือจางลง ผลที่ได้จะทำให้สารละลายมีความเข้มข้นต่ำลง และระดับของเหลวในหลอดสูงขึ้น ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า ออสโมซิส ก็สามารถแบ่งออกเป็น 3 แบบก็คือ ไอโซโทนิก คือถ้าสารละลายมีความดันออสโมติกเท่ากับความดันออสโมติกในเซลล์ เซลล์ยังคงมีรูปร่างเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดของเซลล์ ไฮโปโทนิก ถ้าสารละลายมีความดันออสโมติกต่ำกว่าความดันออสโมติกในเซลล์ เซลล์มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม หรือเซลล์แตก 3 คือไฮเปอร์โทนิก ถ้าสารละลายมีความดันออสโมติกมากกว่าความดันออสโมติกในเซลล์ เรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้ขนาดของเซลล์เล็กลงกว่าเดิม ความสามารถในการทนความเค็มของปลา ปลาที่ทนความเค็มในช่วงแคบ เป็นปลาส่วนใหญ่ที่พบเนื่องจากแต่ละชนิดมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความเค็มได้จำกัด ปลาที่ทนความเค็มในช่วงแคบ แบ่งออกเป็นปลาน้ำจืด เช่น ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลาค้างคาว เป็นต้น และปลาทะเล เช่น ปลาทู ปลานกแก้ว เป็นต้น ปลาเหล่านี้สามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงของความเค็มในช่วงแคบๆ ต้องอาศัยในน้ำจืดหรือในน้ำทะเลเท่านั้น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างทันท่วงที ปลาที่อยู่ได้ทั้งสองน้ำ เป็นปลาที่สามารถอพยพไปมาระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็มได้ ปลากลุ่มนี้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย จะมีปัญหาเรื่องการสูญเสียน้ำหรือเกลือแร่เกิดขึ้น ปลาที่ทนต่อความเค็มในช่วงกว้าง เป็นปลาที่พบในเขตน้ำกร่อย ซึ่งสามารถอยู่ในน้ำที่มีการเปลี่ยนแปลงของความเค็มอยู่ตลอดเวลา เมื่อนำปลาเหล่านี้ไปเลี้ยงไว้ในสภาพแวดล้อมที่มีความเข้มข้นของเกลือสูงกว่าที่มันเคยอยู่ ในทางตรงกันข้าม เมื่อนำปลาจากทะเลมาเลี้ยงไว้ในน้ำจืด ซึ่งเดิมทีเนี่ยจะเก็บน้ำและกำจัดเกลือ ดังนั้นจะมีการปรับตัวโดยเพิ่มปริมาณปัสสาวะและสะสมเกลือเพิ่มขึ้น ไตและการรักษาสภาพสมดุลในปลาน้ำจืด ไตเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญที่สุดในการขับถ่ายของเสียของสัตว์ ในปลาแต่ละชนิดจะมีไตที่แตกต่างกันออกไปตามวิวัฒนาการ ขอยกตัวอย่างปลากระดูกแข็งน้ำจืด จะมีไตซึ่งประกอบด้วย โกลเมอรูลัส โอเพนเน็กเซกเมนต์ และพร็อกซิมัลคอนโวลูเตดทูบูล ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสองส่วน คือ ดิสทัลคอนโวลูเตดทูบูล และอินทีเนียคอนโวลูเตดทูบูล น้ำปัสสาวะจะถูกสร้างขึ้นภายในโกลเมอรูลัส โดยการกรองออกจากเส้นเลือดแดงผ่านมายังคอนโวลูเตดทูบูล ซึ่งจะช่วยดูดเกลือและสารอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์กลับเข้าสู่เส้นเลือด ไตของปลาน้ำจืดชั้นสูงจะมีโกลเมอรูลัสจำนวนมาก และมีขนาดใหญ่กว่าปลาทะเลโดยเปรียบเทียบกับน้ำหนักตัว และเลือดที่มาหล่อเลี้ยงก็ดีกว่า ทั้งนี้เนื่องจากโกลเมอรูลัสทำหน้าที่ในการขับเอาน้ำออกจากไต ปลาน้ำจืดที่ต้องรักษาสมดุลของร่างกายให้มีความเข้มข้นของสารละลายเกลือสูงกว่าน้ำที่อยู่รอบตัว ดังนั้นโดยปกติแล้วไตของปลาน้ำจืดจึงมีขนาดใหญ่กว่าปลาทะเลเมื่อเทียบโดยสัดส่วนน้ำหนักตัว ไตและการรักษาสภาพสมดุลในปลาทะเล ปลาทะเลอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม ปลามีแรงดันออสโมติกของของเหลวในร่างกายต่ำกว่าน้ำทะเล จึงมีกระบวนการควบคุมน้ำตรงกันข้ามกับปลาน้ำจืด โดยน้ำในตัวปลาจะออสโมซิสออกจากร่างกาย ปลาจึงดื่มน้ำทะเลเพื่อทดแทนน้ำที่เสียไป และพยายามสงวนน้ำไว้โดยการมีไตที่มีโกลเมอรูลัสขนาดเล็กหรือไม่มีโกลเมอรูลัส ปัสสาวะจึงออกน้อย และมีความเข้มข้นสูง ส่วนการควบคุมแร่ธาตุ โดยมีเกล็ดและผิวหนังที่สามารถป้องกันแร่ธาตุจากน้ำทะเลซึมเข้าตัว และมีวิธีขับแร่ธาตุที่มากเกินไปออกโดยที่บริเวณเหงือก มีกลุ่มเซลล์ทำหน้าที่ขับเกลือแร่ที่เข้ามาอยู่ในตัวมากเกินความจำเป็น ออกด้วยวิธีแอคทีฟทรานสปอร์ต ไตและการรักษาสภาพสมดุลในปลาสองน้ำ ปลาสองน้ำไม่จำเป็นต้องสามารถทนต่อความเค็มในช่วงกว้าง แต่มันสามารถอพยพย้ายถิ่นได้เนื่องจากปฏิกิริยาของฮอร์โมน ซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา เพื่อการอยู่รอดในสิ่งแวดล้อมใหม่ ไข่ของปลาแซลมอนจะไม่สามารถฟักออกเป็นตัวได้ในน้ำทะเล และลูกปลาก็ไม่สามารถลงสู่ทะเลได้ ถ้าเซลล์กำจัดเกลือยังไม่เจริญดีพอ ในปลาที่เป็นปลาที่อพยพจากน้ำเค็มสู่น้ำจืด จะพบว่าไตมีแบบมีโกลเมอรูลัส ซึ่งสามารถปรับความแตกต่างของปริมาตรปัสสาวะที่เกี่ยวข้องกับความเค็มที่แตกต่างกัน บริเวณเหงือกและเยื่อบุภายในปาก สามารถรับและสกัดพวกประจุบางชนิดได้ โดยเฉพาะที่ฐานของเหงือกฝอยจะมีเซลล์เยื่อบุผิวเหงือก เนื้อเยื่อนี้คล้ายกับเนื้อเยื่อของเซลล์กำจัดคลอไรด์ที่อยู่ในสโตมัสมิวโคซาซึ่งช่วยควบคุมปริมาณของเกลือได้ ขอยกตัวอย่างในปลาตูหนาจะมีการเคลื่อนย้ายลงไปวางไข่ในทะเล ตัวอ่อนระยะใบไม้ เลปโตเซฟฟาลัสลาวา มีลักษณะตัวแบนและใสมาก จะอาศัยในทะเลประมาณ 1-3 ปี หรืออาจมากกว่านี้ ด้วยการล่องลอยไปตามกระแสน้ำและกระแสลม และดำรงชีพแบบทนต่อความเค็มในช่วงแคบ เมื่อเข้าใกล้ฝั่งขึ้น มีปริมาณอาหารมากขึ้น จึงมีการเจริญเติบโตและพัฒนาจากตัวแบนไปเป็นตัวกลม ต่อมาจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นขั้นๆ ไปเป็นปลาไหลตัวเล็กๆ เอลเวอร์ ซึ่งการดำรงชีพจะเปลี่ยนเป็นแบบทนต่อความเค็มในช่วงกว้าง และเคลื่อนที่เข้าสู่แม่น้ำ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับระบบขับถ่ายและรักษาความสมดุลที่มีความซับซ้อนในตัวปลา แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ